ทางการแพทย์พบว่ามีความเป็นไปได้ที่โรคโควิด สิบเก้า มีการแพร่กระจายในอากาศ ซึ่งมีละอองน้ำหรือแม้กระทั่งเชื้อสามารถเกาะฝุ่นได้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการแพร่กระจายหรือการติดต่อทางอากาศจะมีผลโดยตรง การติดต่อของโควิด สิบเก้า คือการผ่านการไอการจามละอองเสมหะการพูดคุย หรือสัมผัสเชื้อที่อยู่บนพื้นผิวสิ่งต่างๆ ซึ่งแพร่กระจายทางละอองเสมหะระหว่างที่ไอหรือพูด ระยะทาง สอง เมตร ส่วนการจามนั้นไกลได้ถึง ห้า เมตร ขณะที่เชื้อจะอยู่ที่พื้นผิววัสดุต่างๆ นานถึง เก้า วัน ด้วยเหตุนี้แพทย์จึงแนะนำให้สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ หรือมีการพกเจลล้างมือแอลกอฮอล์ ส่วนผ้าเปียกที่มักใช้กันอยู่ ดูจะมีแอลกอฮอล์ไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หากไม่มีก็จะป้องกันได้เฉพาะเชื้อแบคทีเรียแต่ไม่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ สิ่งที่แพทย์ห่วงและต้องการให้ข้อมูลความจริงก็คือ สถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วง สอง เดือนนับจากนี้หากควบคุมได้ ตัวเลขผู้ป่วยไม่เพิ่มจนน่าตกใจ หากควบคุมไม่ได้ตัวเลขจะเพิ่มมากขึ้น สาเหตุที่กำหนดไว้ สอง เดือนเนื่องจากโรคนี้ยังมีปัญหาเรื่องการแสดงอาการ ร้อยคนจะพบว่าแสดงอาการเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยมาก เมื่อไม่ทราบจำนวนคนที่ติดเชื้อจริง การไม่รู้ตนเองติดเชื้อ และคนอื่นติดเชื้อจะค่อยๆแพร่ไปยังคนข้างๆ จากข้อมูลวารสารโรคติดเชื้อจากสหรัฐอเมริกาเผยว่า โควิด สิบเก้า ค่อนข้างติดง่าย แพร่กระจายอยู่และระยะฟักตัวโดยไม่แสดงอาการด้วยซ้ำ ดังนั้นภายในอีก สอง เดือน เราจะเห็นสถานการณ์จริง ซึ่งต้องเตรียมพร้อม เตรียมแผนเคลื่อนคนป่วยธรรมดาไว้ไว้ที่อื่น หากสถานการณ์รุนแรงขึ้น และหากเริ่มป่วยเข้าข่ายต้องสงสัย ควรรีบหาแพทย์ในทันที วชิรพยาบาลเพื่อประโยชน์สาธารณะและสุขภาพประชาชน